สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันอังคารที่ ยี่สิบ มกราคมนะคะ สำหรับราคาทองคำในช่วงนี้ก็แกว่งตัวในกรอบแคบๆนะคะ เมื่อคืนตลาดสหรัฐก็ปิดทำการนะคะ ช่วงเช้าในเอเชียก็เปิดตลาดที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก แล้วก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ ก็มีความเคลื่อนไหวน้อยมากนะคะ ทรงตัว เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมามากนะคะ ที่ระดับ เก้าสิบสองจุดแปดศูนย์ ส่วนราคาน้ำมันก็ลดลงมาที่ สี่สิบเจ็ดจุดสามสอง นะคะ อิหร่านเชื่อว่า โอเปก จะไม่ลดปริมาณการผลิต แล้วก็ราคาน้ำมันอาจจะร่วงลงมาถึง ยี่สิบห้า เหรียญต่อบาร์เรลได้ ในช่วงนี้ราคาทองคำก็ยังได้รับแรงหนุนจากการซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ ไอ เอ็ม เอฟ มีการลดคาดการณ์เศรษฐกิจโลกปีนี้ลง แล้วก็เรียกร้องให้แต่ละประเทศใช้มาตรการการเงินผ่อนคลาย สำหรับคืนนี้นะคะ ช่วงสี่ทุ่มนะคะ จะมีตัวเลขดัชนีตลาดที่อยู่อาศัยเดือนมกราคมประกาศนะคะ ส่วนภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็ภาพกราฟรายสองชั่วโมงนะคะ ราคาขึ้นไปที่กรอบบนของ Channel ขาขึ้น แล้วก็มีการย่อตัวลงมาเนื่องจาก เอ เอส ไอ เข้าเขต Overbought นะคะ เราก็ยังมองว่า ในช่วงนี้น่าจะเป็นลักษณะของการพักตัวก่อนนะคะ หลังจากที่ขึ้นชนแนวต้านบริเวณเส้น moving average สี่ร้อย สี่ร้อย วันแล้วยังไม่ผ่านนะคะ ก็ทำให้มีการอ่อนตัวลงมา แนวรับก็มีที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะคะ แนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ